มุกนี้อีแพ้เป็นก็อยากรู้แฟนครูก็อยากเป็นค่ะ
รอผมยาวต้องใช้เวลา แต่ถ้ารอเธอหันมาต้องใช้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผู้ฟังไปไหนรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้
ทำไมครับ
ไข้เธอไม่ด่า
อยากย้อนกลับไปเป็นเด็กไปกลัวทำเล็กรับไม่ได้
ได้ครับทำไม
อันนี้มุกวันนี้อันนี้มุกไหมอันนี้มุกอย่างนี้
อีแพ้ไม่ก็หายอยู่อ่ะแพ้
ครับ
ขยับมาหน่อยค่ะ
ใจเราจะได้ตรงกันไง
ถ้าอยากได้ลูกเสือก็ยิ้มให้กล้องถ้าคนจับได้คนจะสีห้องก็มีอยู่นะคะ
มา
พี่เกณฑ์คะตั้งแต่พี่เกณฑ์เดินเข้ามาไม่ได้มองหน้าเลยค่ะ
ทำไมครับ
มองแต่เป้า
อะไรนี่เหรอครับ อ่ะทางนั้นไม่มีเรื่องเลยเหรอ
เดี๋ยวก็จะเลิกเรียนแล้วค่ะ
ทำไมครับ
อย่าง
แต่ว่าคงไม่เลิกรักหรอกค่ะพี่ เรียกพี่เคนไม่ถนัดเรียกที่รักเลยได้ไหม
เอาใหม่
เอาไหนวะ
เรียกพี่เคนไม่ถนัดขอเรียกที่รักเลยได้ไหมคะ
โอ้
ได้ได้
ได้จ้าที่รัก อ่ะมา
ต้องตั้งใจเดี๋ยว
อาจารย์เป็นโค้ชน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ
ทำไมครับ
ถึงได้ละมุนขนาดนี้
ยังจะหาโดดมา
ปลาโลมาสีอะไรคะ
สีน้ำเงินครับ
ไม่ใช่ค่ะสีเขียว
ทำไมสีเขียว
พี่คิดไม่ถึงใช่ไหมล่ะแต่หนูคิดถึงพี่นะ
แพ้
พี่เคนทำงานหนักๆแล้วรู้สึกว่าตาลายไหมคะ
บ้างครับ
อ๋องั้นเรามาแลกไลน์กันนะ
แม่เอาทุกดอกมึงเก็บทุกเม็ดเอาอะไรนี่
ถ้าพี่เคนชอบคนสวยหนูก็คงไม่มีสิทธิ์หรอกค่ะ
ทำไม
แต่ชอบคนดำนิดๆแต่สะกิดหนูได้นะ ดำนิดๆหรือดำปิด
อ้าว
ครับทำไมครับ
เธอบอกแม่ว่าเจอเนื้อคู่
เกี่ยวกับหนังเสียวเลยนะ
พี่เคนคะขอน้องผียิงหนึ่ง
โอ้ย
มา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 
ยอดมาแต่อันนี้
เอาแล้ว
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
พี่เคนขยับหน่อยนิดหน่อย
แต่เราเป็นคนธรรมดาที่รักเธอเท่าเดิม เดี๋ยวยี่สองคน
ครับ
ทำไมบ้านคนจีนถึงชอบโลเหรอคะ อย่างน้อย
ไม่รู้ครับ
เพราะเบอร์ชอบลือไง ที่หาเปรียบมากสุดจีนสุดจีนนะ
เอาในนี้บอกว่าอยู่กินเท่าไหร่
พี่เคนคะเวลาไม่เคยรอใคร
ครับ
หรือว่าใจไม่เคยรอกันค่ะ แต่
ตัดถอนวะ
จังหวะได้ผม
อยากไปย่าพี่เคนเป็นซูเปอร์แมนจังเลย
ทำไมครับ
จะได้มีเยื่อใยต่อกันบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซุปเปอร์แมนไม่มี
ไม่ใช่
เป็นเรื่องไหนมาก
สไปเดอร์แมน
ซุปเปอร์
ซูเปอร์แมนกับพี่แต่
มาแล้ว
ครับ
ที่มาสอนเราไม่มีปัญหาอะไรเปล่าคะ
ไม่มีครับทำไมครับ
ถ้ามีไลน์ก็บอกเราได้นะคะ
มีไลน์
มีไลน์ ดูเรื่องข่าวเป็นนิดเป็นอยู่ ซูเปอร์แมนตอนก็เป็นนิดก็สุดเจอ
หมดแล้วนะ
เดี๋ยว
มา
เอาพี่เคนพี่เคน
นักเรียน
พี่เคนคะวันนี้ว่างไหม
ว่างครับทำไมครับ
ไม่ได้หมายถึงพี่นะคะแต่หมายถึงหัวใจพี่
งอ
อันนี้เขา
เขาไม่สวยเหรอ